สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับคุณครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านสบายดีกันไหมเอ่ย คิดถึงคุณครู คิดถึงโรงเรียนกันไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูแหวนก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่อง สิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินและไม่มีชีวิตอยู่ในดินนั่นเองค่ะ แล้วมาดูสิ่งที่มีชีวิตอยู่ในดินกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยอะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือมดนั่นเอง เอ๊ะแล้วนอกจากมดมีอะไรอีกคะเด็กๆ ดูภาพสิคะ นี่ก็คือด้วงนั่นเองค่ะ ลักษณะของด้วงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเด็กๆ ต่อมาก็คืออะไรคะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอกนั่นก็คือแมลงเต่าทองนั่นเอง ต่อมาค่ะ อะไรคะเด็กๆ ตัวสีดำๆแบบนี้ชอบอยู่ใต้ดิน นั่นก็คือไส้เดือนนั่นเองค่ะ นอกจากไส้เดือนแล้วยังมีนี่เลย งูนั่นเองค่ะ นอกจากงูเขาจะอยู่ใต้ดินแล้วเขายังเป็นสัตว์ที่มีพิษด้วยนะคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเจอหรือพบเห็นทำยังไงคะ ห้ามเข้าใกล้โดยเด็ดขาดนะคะเด็กๆ ต่อมาเลย อะไรคะ ตัวอ้วนนี้ก็คือเจ้าตุ่นนั่นเองค่ะ ตุ่นเขาก็จะอาศัยอยู่ในดินนั่นเองค่ะเด็กๆ ลักษณะของตุ่นจะเป็นแบบนี้เลยนะคะเด็กๆ ค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ที่อาศัยอยู่ในดินนั่นก็คือซากสัตว์แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อาจจะเป็นซากงูซากตุ่น หรือสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้สิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่ในดิน กับครูแหวนในวันนี้ เด็กๆ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การเขียน การระบายสีนะคะเด็กๆ แล้วพบกับคุณครูแหวนได้ใหม่ค่ะ ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย